สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องที่เรียกว่าเป็นหัวใจสำคัญของการเก็บข้อมูลเลยก็ว่าได้ นั่นคือเทคนิคการสุ่มตัวอย่างครับ โดยเราจะอิงจากตำราคลาสสิกเลย Sampling Techniques ของ Cochran
ใช่เลยค่ะ เรื่องนี้สำคัญมากจริง ๆ เป็นทั้งศาสตร์และศิลป์เลยนะ การเลือกแค่บางส่วนมาศึกษาเนี่ย เพื่อให้เราเข้าใจทั้งหมด หรือประชากรเป้าหมายได้แบบว่าน่าเชื่อถือ โดยไม่ต้องไปคุยกับทุกคน ซึ่งมันช่วยประหยัดมาก ๆ เลยค่ะ ทั้งแรง ทั้งเงิน และก็น่าสนใจที่Cochran ว่าบางทีการสุ่มดีๆ เนี่ย มันให้ผลแม่นยำกว่าการสำรวจทั้งหมดด้วยซ้ำไปนะคะ
โหจริงเหรอครับทำไมล่ะครับ
เพราะเราคุมคุณภาพการเก็บข้อมูลได้ดีกว่าค่ะ เหมือนเราโฟกัสได้เต็มที่กว่า
อ๋อ น่าสนใจมาก งั้นวันนี้เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าวิธีหลักๆ ที่Cochran เสนอเนี่ย มันเป็นยังไง มีข้อดีข้อเสียต่างกันตรงไหน และทำไมเราถึงต้องเลือกวิธีที่ไม่เหมือนกันด้วย เมื่อกี้ที่บอกว่าประหยัด อันนี้เข้าใจครับ แต่ที่ว่าบางทีสุ่มแล้วแม่นกว่าสำรวจทั้งหมด อันนี้ขออีกทีได้ไหมครับ เพราะอะไรนะครับ
ค่ะ คือเพราะเราสามารถทุ่มทุนทรัพยากรไปกับการอบรมคนเก็บข้อมูล หรือว่าควบคุมกระบวนการต่างๆ ได้เข้มข้นกว่ามากๆไงคะ พอเราทำงานกับกลุ่มตัวอย่างที่มันเล็กกว่า ลองนึกภาพตามนะคะ สมมุติเราจะสำรวจครัวเรือนทั่วประเทศเลย การจะทำรายชื่อประชากรทั้งหมดให้มันเป๊ะๆเนี่ย มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย หรือไม่ก็ต้องใช้งบเยอะมาก การสุ่มตัวอย่างก็เลยจำเป็นมากๆค่ะ
ครับครับ เข้าใจแล้วครับ งั้นเราเริ่มจากวิธีที่ดูbasic ที่สุดก่อนเลยไหมครับ การสุ่มอย่างง่ายหรือ SRS
ได้เลยค่ะ Simple Random Sampling หรือ SRS เนี่ย หลักการง่ายๆเลยคือ ทุกคนในประชากรที่เราสนใจ มีโอกาสถูกเลือกเท่ากันหมด แบบเป๊ะๆเลยนะคะ เหมือนจับสลากเลย ทางปฏิบัติก็อาจจะให้เลขทุกคน แล้วก็ใช้คอมพิวเตอร์สุ่มเอา หรือจะใช้ตารางเลขสุ่มแบบเก่าก็ได้ค่ะ
ฟังดูยุติธรรมดีนะครับ แต่เรื่องความแม่นยำล่ะครับ คือถ้าเราสุ่มตัวอย่างแบตเตอรี่มาสักชุดหนึ่งได้อายุเฉลี่ย 394 วัน ตัวเลขนี้มันก็คงไม่ใช่ค่าเฉลี่ยจริง ๆ เป๊ะๆของแบตเตอรี่ทั้งหมดที่ผลิตออกมาใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มันเป็นแค่ค่าประมาณ Cochran เองก็เน้นเรื่องนี้มาก ๆ นะคะ คือค่าที่เราได้จากกลุ่มตัวอย่างเนี่ย มันจะมีความคลาดเคลื่อนอยู่เสมอ ซึ่งเราวัดได้ค่ะ เรียกว่าค่าความคลาดเคลื่อนมาตรฐานหรือ standard error อย่างในตัวอย่างแบตเตอรี่เมื่อกี้ สมมติว่าอยู่ที่ 4.6 วัน
อ๋อ ครับ แล้วไอ้เจ้า 4.6 วันนี่มันบอกอะไรเราต่อได้บ้างครับ
มันเอาไปใช้สร้างสิ่งที่เรียกว่าช่วงความเชื่อมั่นหรือ confidence limits ได้ค่ะ พูดง่ายๆ ก็คือจากค่าเฉลี่ย 394 วัน กับความคลาดเคลื่อน 4.6 วันเนี่ย เราพอจะคำนวณได้ว่ามีโอกาสสูงมากๆ เช่น 99%เลยนะ ที่อายุการใช้งานเฉลี่ยจริง ๆ ของแบตเตอรี่ทั้งหมดน่ะ จะอยู่ในช่วงประมาณ 382ถึง406 วัน นี่แหละค่ะ คือพลังของการสุ่มแบบใช้ความน่าจะเป็นที่คอกแคลนให้ความสำคัญมาก คือมันบอกขอบเขตความไม่แน่นอนให้เราได้
พอเห็นภาพแล้วครับ แต่ถ้าประชากรที่เราศึกษาเนี่ยมันมีความหลากหลายมากๆล่ะครับ เช่น สมมุติเราสำรวจรายได้คนกรุงเทพ โอ้โห มีตั้งหลายอาชีพหลายแบบเลย การสุ่มแบบง่ายๆ เนี่ย มันอาจจะบังเอิญไปจับได้แต่กลุ่มคนรายได้สูงหรือต่ำไปเลยก็ได้
ใช่ค่ะ นั่นเป็นจุดที่คอคแรนชี้เลยว่า SRS อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุดเสมอไป ก็เลยมีวิธีที่เรียกว่าการสุ่มตัวอย่างแบบแบ่งชั้นภูมิ หรือ stratified random sampling เข้ามาช่วยค่ะ แนวคิดก็คือก่อนที่สุ่มเนี่ยเราแบ่งประชากรออกเป็นกลุ่มย่อยๆก่อน ที่เรียกว่าชั้นภูมิหรือ strata โดยที่ในแต่ละกลุ่มเนี่ยควรจะมีลักษณะคล้ายๆกัน แต่ว่าระหว่างกลุ่มต้องต่างกันชัดเจนหน่อย เช่น แบ่งตามอาชีพ หรือระดับการศึกษาอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วเราค่อยไปสุ่มอย่างง่ายจากแต่ละกลุ่มนั้นแยกกันไปเลย
อ๋อ เหมือนเราบังคับไกลๆเลยว่าต้องได้ตัวแทนจากทุกกลุ่มที่เราสนใจมาแน่ๆ คอกแครนคงเน้นว่าวิธีนี้มันช่วยเพิ่มความแม่นยำได้เยอะเลยสิครับ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าค่าเฉลี่ยของสิ่งที่เราสนใจเนี่ย มันต่างกันมากๆๆระหว่างชั้นภูมิ วิธีนี้จะช่วยลดความคลาดเคลื่อนได้เยอะเลย แล้วโคแกรนยังพูดถึงเรื่องการจัดสรรตัวอย่างด้วยนะคะ หรือ allocation คือถ้าชั้นภูมิไหนข้อมูลมันดูแกว่งๆมาก ความแปรปรวนสูง เราก็อาจจะต้องสุ่มจากชั้นภูมินั้นเยอะหน่อยค่ะ เพื่อให้ภาพรวมมันแม่นขึ้น
อืม เข้าใจครับ แล้วมีวิธีอื่นอีกไหมครับ ที่ใช้กันบ่อยๆ โดยเฉพาะเวลาที่แบบการมีรายชื่อประชากรทั้งหมดมันยากจริง ๆ หรือว่าเราอยากประหยัดค่าเดินทางมากๆ เวลาลงพื้นที่เก็บข้อมูล
มีค่ะ มีอีกวิธีที่นิยมคือการสุ่มตัวอย่างแบบกลุ่มหรือ cluster sampling ค่ะ วิธีนี้เราจะมองประชากรเป็นกลุ่มก้อนไปเลย เช่น หมู่บ้าน บล็อกในเมืองหรือโรงเรียน แล้วเราก็สุ่มเลือกมาแค่บางกลุ่มเท่านั้น จากนั้นแทนที่เราจะไปสุ่มคนในกลุ่มนั้นอีกที เรากลับไปสำรวจทุกคนหรือทุกหน่วยย่อยในกลุ่มที่เราเลือกมาเลยค่ะ
โห ฟังดูมีประสิทธิภาพมากเลยนะครับ เรื่องการลงพื้นที่เนี่ย แต่คอกแครนคงมีข้อควรระวังสำหรับวิธีนี้ด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ ข้อควรระวังหลักๆ เลยคือ ความแม่นยำมันอาจจะน้อยลงนะคะ ถ้าเทียบกับ SRS หรือ Stratified Sampling ถ้าขนาดตัวอย่างสุดท้ายที่เราได้มันเท่ากันนะคะ เหตุผลก็เพราะว่าคนที่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน เช่น หมู่บ้านเดียวกันเนี่ย เขามักจะมีความคล้ายคลึงกันมากกว่าคนที่ถูกสุ่มมาแบบกระจายกระจายคอคแรนเรียกสิ่งนี้ว่าสหสัมพันธ์ภายในกลุ่ม หรือ intra-cluster correlation พูดง่ายๆก็คือคนในกลุ่มเดียวกันมักจะคล้ายกันนะคะทำให้ข้อมูลที่ได้จากแต่ละคนในกลุ่มนั้น อาจจะได้ไม่เพิ่มความหลากหลายของข้อมูลเท่าที่ควร ซึ่งเรื่องนี้ต้องเอามาคิดตอนคำนวณขนาดตัวอย่าง แล้วก็ตอนวิเคราะห์ผลด้วยค่ะ
โอ้ โลกแห่งความเป็นจริงนี่มันซับซ้อนกว่าทฤษฎีเสมอเลยนะครับ นอกจากเรื่องวิธีสุ่มแล้ว คอคแรนได้พูดถึงปัญหาอื่น ๆ ที่เราเจอกันบ่อย ๆ ในการสำรวจจริง ๆ บ้างไหมครับ
โอ้โห ปัญหาคลาสสิกเลยค่ะ ที่เจอแทบทุกการสำรวจคือการไม่ตอบสนองหรือ non response คือเราสุ่มคนมาแล้วแต่เก็บข้อมูลจากเขาไม่ได้ อาจจะติดต่อไม่ได้ เขาปฏิเสธ หรือไปแล้วไม่อยู่บ้าน อะไรแบบนี้ ซึ่งคอคเรนเตือนเลยว่าอันนี้อันตรายนะคะ เพราะถ้ากลุ่มคนที่ไม่ตอบเนี่ยเขามีลักษณะบางอย่างต่างจากคนที่ตอบอย่างชัดเจน ผลสำรวจของเรามันก็จะเอนเอียงหรือ bias ไปได้เลยค่ะ
อ้าวแล้วพอจะมีวิธีรับมือกับปัญหานี้ไหมครับ
ก็อาจจะต้องพยายามติดตามซ้ำหลาย ๆ ครั้งหรือที่เรียกว่า callbacks นะคะ หรือบางทีก็มีการสุ่มตัวอย่างย่อย ๆ จากกลุ่มคนที่ไม่ตอบโดยเฉพาะเลย เพื่อไปศึกษาลักษณะของพวกเขา แล้วเอามาปรับแก้ค่าประมาณของเรา นอกจากนี้ยังมีอีกเรื่องคือความคลาดเคลื่อนจากการวัด หรือ measurement errors เช่น คนตอบจำผิดให้ข้อมูลไม่ตรง หรือแม้แต่ตัวผู้สัมภาษณ์เองนี่แหละค่ะอาจจะมีผลต่อคำตอบได้ ซึ่งอันนี้ก็ต้องจัดการตั้งแต่ตอนออกแบบคำถาม แล้วก็ควบคุมคุณภาพการเก็บข้อมูลให้ดีเลยค่ะ
ฟังดูแล้วการจะเลือกวิธีสุ่มตัวอย่างสักวิธีนี่ มันเป็นการตัดสินใจที่ต้องคิดเยอะจริง ๆ นะครับ ต้องดูทั้งเป้าหมาย งบประมาณ ลักษณะประชากร ความแม่นยำที่อยากได้ ข้อจำกัดต่างๆ คือไม่มีวิธีไหนดีที่สุดสำหรับทุกสถานการณ์จริง
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ หัวใจสำคัญที่คอคแรนเน้นย้ำตลอดเลยก็คือ ต้องเข้าใจหลักการ ข้อดี ข้อเสีย แล้วก็ข้อสมมติฐานที่อยู่เบื้องหลังแต่ละวิธีให้ถ่องแท้ เพื่อที่เราจะเลือกใช้ออกแบบ แล้วก็ตีความผลได้อย่างเหมาะสม ไม่ใช่แค่ทำตามๆกันไปอย่างเดียวค่ะ
ครับผม ก่อนจะจากกันไปวันนี้ ผมขอทิ้งคำถามชวนคิดไว้หน่อยนะครับ คือการที่เราพอจะรู้แล้วว่าเบื้องหลังตัวเลขผลสำรวจต่างๆ เนี่ย มันมีวิธีการสุ่มที่หลากหลายซ่อนอยู่ แล้วก็อาจจะมีปัญหาอย่างเรื่องคนไม่ตอบ หรือการวัดที่อาจจะคลาดเคลื่อนได้ ความเข้าใจตรงนี้จะช่วยให้เรามองข่าวสารหรือผลวิจัยที่เราเจอกันในชีวิตประจำวันเนี่ยด้วยสายตาที่พิจารณามากขึ้น หรือตั้งคำถามกับข้อมูลเหล่านั้นอย่างชาญฉลาดมากขึ้น ได้อย่างไรบ้างครับ ลองเก็บไปคิดกันดู นะครับ